ท่านที่รัก เราขอกล่าวความจริงต่อท่านทั้งหลายว่า ความเชื่อตามคำสอนแต่โบราณที่ว่า ที่ใดที่มีรักที่นั่นมีทุกข์นั้น มันเป็นแค่ความจริงในระดับโลกิยะเท่านั้น ความจริงในระดับโลกิยธรรม เป็นความจริงที่ท่านสามารถใช้กลไกจิตหยาบกับสมองซีกซ้ายคิดทำความเข้าใจกันนั่นเอง มันจึงถูกต้องเพียงแค่ระดับต้นเท่านั้น ถ้าท่านจะเข้าใจนัยยะที่แท้จริงของความรัก ที่ลึกซึ้งแยบยลยิ่งกว่าและถูกต้องกว่าแล้ว ท่านยังมีปัญญาญาณของสมองซีกขวา รอท่าให้ท่านได้ใช้เพื่อการคิดเข้าใจ ในเรื่องของความรักในมิติที่สูงยิ่งกว่าอยู่อีกด้วย หากจะสาธยายให้เข้าใจถึงในความหมายของความรัก จากความต่างของสมองสองซีกแล้วล่ะก็ พอจะกล่าวให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมได้ว่า ความรักตามแนวคิดของสมองซีกซ้ายหมายถึงการรักเพื่อเอา รักเพื่อเอาเป็นความรักที่ต้องการสิ่งตอบแทนหมายถึงความรักที่ต้องการรักตอบจากผู้ที่ถูกรัก หากรักเขาข้างเดียวผู้รักก็จะเกิดทุกข์นี่เป็นรักที่ได้จากสมองซีกซ้ายนำซีกขวาเป็นความรักในระดับโลกิยะนั่นเอง ท่านที่รัก ส่วนในความหมายของความรักตามแนวคิดของสมองซีกขวาอันเป็นสติปัญญาของจิตวิญญาณของมนุษย์นั้นหมายถึงการรักเพื่อให้ รักเพื่อให้หมายถึง love to love นั่นคือรักเพื่อรักโดยแท้ รักเพื่อรักเป็นรักเพื่อให้ เป็นรักที่ไม่ได้ประสงค์ประโยชน์ใดตอบแทน เป็นรักที่ไม่ต้องมีสิ่งใดเป็นเงื่อนไขให้รัก เป็นรักที่ผู้รักมีความสุขความพึงใจที่ตนได้รัก เป็นรักที่ผู้รักมีความสุขเมื่อได้รู้เห็นว่าผู้ที่ตนรักเป็นสุข ดังนั้นหากท่านมีคนรัก ท่านก็ควรจะต้องรู้ว่า ตัวแทนแห่งความรักคือความร้อนและแสงสว่าง สำหรับความร้อนนั้นในที่นี้เราหมายถึงความอบอุ่น ซึ่งทั้งสองฝ่ายจักต้องร่วมกันสร้างมันขึ้นมาผ่านความรู้สึกอบอุ่นใจอันได้จากความไว้วางใจในกันและกันกับความอบอุ่นกายอันได้จากการสัมผัสใกล้ชิดกัน สำหรับแสงสว่างนั้น ในที่นี้เราหมายถึงแสงสว่างแห่งความหวัง อันเป็นความหวังใหม่ใดๆที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องสร้างสรรค์มันขึ้นมาด้วยกัน สำหรับแสงสว่างนั้น ในที่นี้เรายังหมายถึงแสงสว่างทางปัญญาที่คู่รักทั้งหลายจะต้องเข้าถึงมันให้ได้ แล้วหยิบมันขึ้นมาใช้ให้เป็น เพื่อการสร้างตนเองและสร้างชีวิตร่วมกัน ส่วนแสงสว่างทางปัญญาในคนทั่วๆไปนั้น หมายถึงการใช้ความฉลาดด้านการคิดทั้งหลาย กล่าวคือ คิดเพื่อที่จะยอมรับความแตกต่าง คิดเพื่อที่จะสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกัน คิดเพื่อที่จะเข้าถึงการให้อภัย คิดเพื่อที่จะให้ความร่วมมือต่อกัน คิดเพื่อที่จะปรับตัวเองนั้นเข้าหาผู้อื่น เหล่านี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้เอง เราจึงจะกล่าวความจริงต่อท่านทั้งหลายว่า ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีสุข ที่มีรักและมีทุกข์ ก็เป็นเพราะว่ารักไม่เป็น เมื่อรักไม่เป็น ท่านจึงยังต้องอกหักช้ำรักกันอยู่ เรียนรู้ความจริงดังนี้แล้ว ความรักของท่านมันจักเสริมแรงให้ท่าน มีจิตใสใจสวยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถ่ายทอดคลื่นความคิดจากองค์ Chitchakraval โดย Parinya Tansakul